เข้ามาอีก
เฮ็ดผู้ดีเปโลดนี่
เอามาอีกมาอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง โอเคโอเค เอาเงาขึ้น อีกวิดวิด หยุดหยุดหยุดไปหน้ากัน ไปหน้าหน่อยนึง โอเค ยกบัดนี้
อันแต่เต็มชื่นนี่พุ่นแล้วกว่า
โอ้คันว่าเอาเข่าให้อันบ่
โดย
เป็นไพ่แต่เพิ่นบ่ให้เอาให้โอ้คันว่าอันเป็นไพ่แล้วเอาเข่าให้เจ้าหน้าบ่ได้บ่โอ
ด่าคน
บ่แต่ว่าทางเงินเมียให้แล้ว
บ่ได้จำเลย้ เคยคือกันบ่ได้จำเลย
โอ้ โอ้แล้วนะเอาให้บ่ได้
เคยแห่งแต่บ่ได้ตายในเฮือนจำ
โอ
คันอยาก้ตายลงอยู่ตาราง
เคยนะ
ฮีทางนี้ฮีททางนี้ได้
แม่นซะบ่
คันมีงัวมีควายเลย
เปิดภาพมาพี่น้องเลย ลูกเคยมาเลย
สบายดีเด้อ
ยังมาแต่ไสอ่ะนี่
มาแต่หน้าแล้วนี่
ไม่ยังอ่ะนะ
เฮ็ดบด
แม่นบ่ดิ
โดย
น้ำฝนนี่ซะ
อ้าว
เอาคือว่าน้ำฝนไปนะ มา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 ว้า
ไปมาตั้งสวนตั้งกัน
ว เมียว่าเมียผัวว่าผัวว่าน้ำฝนไปหน้าว่ามันมาเห็นที่ท้องสายเอาโปงพุ่นเนาะ
น่าจะไปนำแต่เขาแล้วว่าเขามาทั้งสวนทั้งป่าเลย
อ้าว
โดย
บ่พอกันอีกอ้าวแนวนี้ก็มีบาทนี่
โดย ถ้าเห็นเฮ็ดอยู่ป่านะเก็บเฮ็ดแด่
ป้าเก็บเห็ด
โดย
โอ้ตู้
ได้สิเว้นกันเลย
โอ้ยจักว่าลูกสิเอาเห็ดมาสิบ่ชื่อแนวกินดอกค่ะอันนี้ ป้าผู้ดีชุบ
แต่ว่ามัน
บัดตอนมันนมให้บ่ได้
จะแค่ บ่ดอกมันนุ่มดอก้
โอ ออกไปเช้านี่บ่หรือไปแต่คืนนี่ หื
แต่เช้าเนี่ยแม่ว่าย่างมาเห็นดูนะ
โอ้ยางมาแล้วเห็นรถ
โดยบ่ได้ตั้งใจหาดอกอะไรกัน
โอ้โอ้เห็ดบดนี่ คนไปทุบดทุกที่หากบ่เห็นท้องใสท้องใสมันเป็นของท้องใสนี่ เจอตายตาย
แก่นะ
สบายดีสวัสดีเด้อแม่พี่น้อง FC วัดสุขุสุคนเนาะพอกัน คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย โอ้โตมันยังก่อเสียงบึ้นๆมาแล้วบัดนี้ ฮะพี่ดูทางสาย ฮะ วัดสายไฟดูทางสาย อ่ะพี่น้องเอ้ย วัดทองสายเอ้ยขึ้นถอดสายไฟ อ่ะพี่น้องเอ้ย เด้อ แม่น แม่นแล้ว
ใช้ไฟฟ้าให้เพิ่นนะ
เอ้ยกำลังสิทอดเจ้า โอ้ท่านใจเด้อเนาะสบายดีเด้อ โดย อันนั้นแหละจังหวะนี้ เอาเดี๋ยวเขาขึ้นถอดก่อน เดี๋ยวเอามาลงพี่ก่อน <laughs> บ่ฮู้ว่าเพิ่น
ชาวสมุกเนาะ
โอ้โดยเอาออกก่อน
มาเฮ็ด เออ
ถอดได้ไหมทั้งใส โดย พี่เด้อ เอาเข้าพี่ก่อนเพราะว่าทางเพิ่นเฮายังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจังใด
เออเออเออ
โดย
เป็นหยัง
พ่อไอ้บักลูกไส้ล่ะเอามาก่อนเมื่อวานนี่ว่ายันตำเสาเฮือนว่าซั่น <laughs> ใส่คือซ่าแท้
ใช้ไฟเด้อ
เพิ่นยังถอดอยู่
บ่ยื้อเอาก็ได้
ค่ำขึ้นบ่
บ่ครับยื้อเอาก็ได้
เอาเจ้าถอยเข้ามาคันหนึ่งก่อนก็ได้เจ้า
มันจะปลดบ่ปลดก็ได้
เดี๋ยวลงเลยล่ะ อาบมาพอดเอาเนี่ยลูก
ตัวนี้ก็แม่นเนาะ
ฮะ
พ่อบ่ตัวนี้ก็
ก็ต้องรอให้เพิ่นมาก่อนเพราะว่าทั้งแม่น่ะเอาแต่ตัวนี้เข้าตัวนี้ก่อนตัวนั้นรอให้เพิ่นมาเพิ่นคุยกัน ถอย
บ่เอ้ยนี่
โดยแม่ละโดยสบายดี
อ๋อ รอคอยมานานแล้ว
อ่ะพี่น้องเลยในที่สุดก็อันนี้มา ไป ถอยเข้ามาอีกถอยเข้ามาอีก
เป็นผู้ดีเป้ลูกนี่
เอามาอีกมาอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง โอเคโอเค
เปิดให้ในเด้อจันมันถือกันกับมัน อาจจะเปิดได้ อันนั้นเด้อ
โอ้ยันฟ้ามันบ่ โอเคโอเค
โอ้ สบายดีเด้อ
เบิ่งเบิ่งย่อขึ้น อีกวิดวิด ไปหน้าอีกโอเค คือลก
อ่า
บ่ถึงพี่คักปานใด โอเคพี่น้องเอ้ย
ประมาณจากรถเข้าสี่รถหารถ
โอเคพี่น้องเอ้ย เอามาละเอามา ถอยได้บ่กล้าได้บ่ ห้องนี้บ่เจ้า ไป จะมาเบิ่งพี่นะมาเตะ มาพี่เจ้า กินนี่บ่จำคักปานใดเบิ่งบ่เป็น มาอีก โอเค
ซื้อ เออมาซื้อ เอาเลยเลยเห็นเลย
เรียบร้อย
เดิน
หยุดหยุดหยุดไปหน้ากัน
ไปหน้าหน่อยนึง
ไปหน้าหน่อยนึง
หน้าไปหน้า
โอเค
ช่วยยก
ยกบัดนี้
ต่อ
<laughs> พี่น้องเลยมาแล้ว เรียบร้อยบัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย คันน้อยเข้าทางนี้หั่นนะ ออกมาพี่น้องเอ้ย จังใดก็ ออกไปแล้วพี่น้องหากะมาสองคันเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจักคันมันสิเต็มพี่น้องเอ้ยอย่างใดก็ลุ้นเบิ่งน้ำกันตอนนี้มาแล้ว มาแล้วพี่น้องหลังสองหลังเนาะ รถน้อยรถใหญ่
เพิ่นสะพนเลยกัน
หืม
คนนี้อยากสิไปนำทางบ่ไล่เด้อ
ไปยังนำอะไร
บ่ไล่แจ้งเขาว่าซื้อ ตะข่าย
ซื้อตะข่ายไผ
ตะข่ายมาอ่อนแหละ
ตะข่ายมาให้ลูก
โดย
ไปซื้อตะข่าย
โดย ทางโรงเรียนตลาดโรงเรียน
แม่นบ่ อ่า
นี่บ่เห็นเลยก็อยากสิว่า
อ๋อ
เป็นไปทางวัดบ่ไล่พุ่นแหละ
เออยาแล้วเราอาจสิไปเวียกนั่นแหละเออบ่เป็นหยังดอก บางทีเราไปเวียก โอ้เราถอกบ่เฮาบ่ฮู้จุดพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยัง
ทางซะเอา
เดี๋ยวเพิ่นมาถอกนี่ก็ เอามาทางพี่เต็มก่อนทางพุ่นแล้วทางสะบุญเพิ่น ก็สิเอาคือกันละมั้งทางสะบุญก็ได้ ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยดินดอนมาแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็หากะมาสองหลัง ไม่เท่าเอ้ยสบายดีเด้อ น้ำฝนไปไสไม่เท่า
บ่เห็นไปนำเดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นนี่มันไป
<laughs> เห็นว่าลูกเคยเอาเฮ็ดบดเท่ามาให้นะ
หากัน
แล้วไปเวียกหั่นแหละ
ไปแต่เช้าๆคนไปครับไปกับพ่อหั่นแหล้ว
เอ้า
จากกันในชายค่อยด่าหมดเลย
โอ้
เมียบ่บอกเด้อเมีย
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้เมียไปน้ำผัว
เออ
บ่
โอ
ไปนำกัน
ไป้แบบว่าเฮ็ดแบบบ่
หันไปน้ำกัน
แล้วไม่ใช่
ผู้ตาเนี่ย
โอ
แล้วเขาเนี่ยผู้ตาน่ะบัดนี้เมียมาก่อนข้อยก็ย่างนำหลัง้
้ โอ ไปแบ่งข้าวให้เจ้านะ
โอ้ย
อ๋อก็บ่เป็นหยังน้องอาจสิมีเวียกหั่นแหละบ่เป็นหยังดอก
วันนี้ก็เลย ท่านนี้ก็เลยพอเฮ็ดบัดนี้
โอ้ก็เลยพ่อเฮ็ดเลย
โดย
บ่ได้หาเมียซ้ำ
โดย
โอ
มันไปทางไห้น
เมีย
แล้วไปเวียก
ไปเวียก
ไม่เท้า
หมดแล้ว
แล้วไปเวียกใจเย็นๆอย่าใจร้อนหลาย
เวียกไผ เวียกไผ
เออเวียกไผ
เวียกตะข่ายผู้ซื้อว่าตะข่ายแหละ
เออสงสัยไปซื้อตะไคร่เนาะ เออย่าแล้วเรามีเวียกไม่เท่าเอ้ย
บ่อยากให้แต่มานะเลยว่าไปก่อน
ไม่เท่าอย่าใจร้อนเด้อย่าเฮ็ดคือวัยรุ่น
ไปนำทั่วเอิ้นหาทั่วมันแล้ว
โอ้เจ้าน่ะ
ตายอยู่ไสเดี๋ยวนี้บ่ฮะ
โอ้ผู้เราอยากใจให้ได้เราใจให้
เนี่ยเพิ่นจะ
กินข้าวแล้วบ่เจ้านั่นไม่เท่าเทื่อเขาบอกเจ้าเลยเจ้าบ่ได้ยิน
กินแล้ว ขอไปเด้อไปเอาอันไปอยู่นาเด้อจะหน่อยเจ้ามาเด้
จุดเอิ้นตอบแล้วคันแล้วตอนนี้เราบ่ได้ยินตั้งแต่
ไม่เท่าเอ้ยเขาบอกอยู่ทั้งเทื่อไม่เท่าเราบ่ได้ยิน อย่าไปว่าลูก
มาไว้เด้เออ
เออ
บอกไอ้ผลอยู่นำเขา
เรามีเวียกนั่นแหละ
เรียกเขาสิบอก
เจ้าไปบ่เป็นบ่เป็นเขาว่าเขาเป็นไผเพิ่นเจ้าหั่น
บ่ได้ยินนะว่า
เขาว่า
บ่ได้ยิน
คันเป็นค่อยเว้าแต่วานแต่เต็มชื่นนี่พุ่นแล้วเขาว่า
โอ้ค่ะ โอ้คันว่าเอาข้าวให้อันบ่
โดย
เป็นไผ่แต่เพิ่นบ่ให้เอาให้โอ้คันว่าอันเป็นไผ่แล้วเอาข้าวให้เจ้าหน้าบ่ได้บ่โอ
ด่าหมดคน
บ่แต่ว่าตะข่เงินเมียให้แล้ว
บ่ได้จำเลย เคยคือกันว่าที่จำได้
โอ้ โอ้เราน่ะเอาให้บ่ได้
เคยเห็นแต่บ่ได้ตายในเฮือนจำ
โอ
คันอยาก้ตายลงอยู่ตารางเหตุทางนี้เออเหตุทางนี้ได้
เคยนะ แม่นซะบ่
คันมีงัวมีควายเลยอยู่ในเฮือนก็ได้
โอ้คันคือคันตายใช้เฮือนแม่เฒ่านี่บ่ให้ตายอีก
ลูกเคยได้คันไม่เท่าเลย
คันเป็นไผเขาได้ซะคือเจ้าได้ซะ
เป็นไปยัง เป็นไผตายในเฮือนได้
ตายเฮือนได้ เป็นเคยตายบ่ได้
เป็นเคยแต่บ่เป็น
เอาทองชัยบัดนี้ เอ้าสมมุติคือเฮือนแบบนี้เด้ซะบ่แม่นเฮือนแม่เฒ่า
เอ้า บ่มีกับตาย
อันนี้ เฮือนผู้ใหญ่สร้างให้ตายใช้ได้ล่ะว่าแบบนี้
ก็ได้นั่น
โอ้โหคันเฮือนแม่เฒ่านี่ตายใช้บ่ได้ เอาบ่ต้องตายเด้อจะท้องใส่บ่ตายก็ยาก
ลงตายอยู่ตาราง <laughs> แม่นธรรมดาตายแล้วโชว์แล้วก็ลงอยู่ในตาราง
อ้าวบ่หยอกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
เผาอยู่ตาราง
โอ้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 
คันตายก็ห้ามไปเลย
แม่นซะบ่ โอ
คันมีงูมีควายได้อยู่ในเฮือนก็ได้
้ โอ้ฮี
แบบว่า
ดเนาะ
ตาทั้งนอกแล้วเขา
หีดเข้าเท่านั้น
โอ
มาบ่ได้แต่เสียง้วงควายแต่เขาได้
โอ
แต่ขึ้น
้
ทางพุ่นก็ยังบ่เป็นเคยหั่นลงทางพุ่น
อื
ใน
คัน
ม
ทางเดียว
ขึ้นทางนี้แหละได้ลูกเอ้ย
โอ้ประเพณีไผมันเนาะแม่เนาะฮีดไผคองมัน
อยู่บ้านใดบ้านนั้น
โดยโดย โอ้
เหตุไผเหตุมัน
ฮีดไผฮีดมันอ้าวบ่ว่ากันอย่าดอกบ่เป็นหยังดอก
ไม่แต่เช้าแล้วมาแต่เช้าแล้วบ่ไล่แล้ว
อื มอย่าดอกบ่เป็นหยังแล้วไปเวียกนั่นแหละ
แต่ ถ้า บ่ได้บอกแค่
ปกติมันก็
เขาหลีก
บ่ไปดอกถ้าบ่มีเวียกอย่าเรา ไม่เฒ่าปัญหาลูกบ่เห็นบาดนี้ โอ้เบิ่งดูลูกเจ้าคือแมวนี่
ยามาให้มันแมวกินเนอะนะ
แมวน้อยนี่
นู่นล่ะแมวนู่น
แมวน้อย
น่ะจุดไฟนานู่นล่ะ
อ่ะจังใดก็กินข้าวแล้วบ่ท้องใส
เนี่ย
ยังบ่ทันได้กินโอ้ถ้ากินพร้อมกันซะน้ำฝนมาก่อนน้ำฝนไปเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังใดก็ ดีใจนำเด้อขี้ดินมาเด้อแม่เฒ่าเด้อดีใจบ่
ดีใจเลยลูกเอ้ย
โอ
เขาบอกโอ้รถแก่ยันรถแก่นี่แหละไปนำเขาเจ้าหุ่น
้ โอ้เจ้าเห็นรถแก่ขี้ดินได้แล่นไปนำลูก
เออคอยไปจัก
โอ
พวกพยายามมาเนี่ย
จัง้ลูกเอ้ย
โอ้
แต่เช้าออกไปเช้านี่เขากำลังดื้อ
โอ้โอ้
เออหาโลมานอน
พยายาม
เฮ้อเขากำลังสิเลือแพ้ยางอ่าน
แต่ว่าเขาดื้อบ่ได้ก่อนจังได๋
กระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ย เอ
จะไปแจ้งก่อนบ่จังได๋
อๆๆ เออ
เห็นก่อน
ตัวใดของเฮามันสำคัญให้เอามาเด้อ
ก็เลยกูมาเลยซะเขาสิ
พอดีซุปเนาะ
อันนี้ซอยๆชีแลบๆในชุบ
โอ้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  โอเคโอเคแม่เฒ่าเอ้ย
เอามากินนะพอดีลูกเอ้ย
โดย
มาชุบอยู่
อันนี้แล้วเฮ็ดกระด้างแม่เฒ่าซอยชุบ ลูกเคยลักยุบเพิ่นแม่เฒ่าตื่นยุบแล้วบัด <laughs> พี่น้องก็หยอกแล้ว เออนะจังใดก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเว้าหยอกเว้าใยกันไปเนาะให้เพิ่นเอาดินเอาดอนมาก่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็ จังว่ากันอีกเทื่อนึง ให้ท่องใส่เมียนสิ่งเมียนของก่อนนี่แหละ
แล้วนมมันก็ละ
มาแล้วพี่น้องประมาณจักหลังเนาะอันนี้หลังรถนี่ อันรถใหญ่นี่พี่น้องเนาะสบุญสิบอกให้ทาง FC ฮู้หรือว่าผ่านไปเลยหลังนี่นี่ รถอันนี้บ่แม่นว่ารถเจ้าของที่ว่ารถยกเด้อพี่น้องเด้อสบุญขอให้เพิ่นซอยคนที่เกแห่เกทรายมาขายนี่ สบุญ ขอให้เพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบุญนะขอให้เพิ่นแก้ขี้ดินอันนี้มาให้ปกติเพิ่นก็สิแก้แห่แก้ทรายขาย สบุญเลยว่าซอยแน่เพราะว่าหารถบ่ได้รถเพิ่นน่ะ มันเป็นรถ10 ล้อเพิ่นมาบ่ได้ถ้าบ่ได้40คันรถ อันนี้สบุญเลยว่าขอซอยให้แน่เด้อว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาให้เฉพาะคันตัวนี้เนาะพี่น้องคันใหญ่นี่400,000สบุญคุยกับเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยข้างนี้นี่สิเป็นคันน้อย คันน้อยรุดละเพิ่นเอา350,000พี่น้อง เพิ่นเอาตามระยะทางเนาะ เพิ่นแก่ดินไกลอยู่บ้านนาพู้นพี่น้องมันก็ไกลเติบ เพิ่นก็ต้องเอาตามระยะทางเนาะบางที่ยันว่า FC ว่าโอ๊ยคือแพงแท้สบุญมันหาดินยากพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็คือบ่ว่าอย่าว่าแต่จังใดสบุญก็ดีใจแหละ หลังข้างนี่น่ะรถคันน้อยนี่350,000รถคันใหญ่นี่400,000พี่น้องเอ้ย จังใดก็ ติดตามเบิ่งน้ำกันว่าจักรถมันจังสิเต็มเนาะ จังใดก็เอาใส่จนเต็มพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สองรถนี่ก็ตกอยู่750,000แล้วพี่น้องเอ้ยว่ามันสิมีจักรถจังสิเต็มเนาะจังใดสำหรับคลิปนี้สบุญก็สิขอโตวก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สิขอตัวลาพระจากไปก่อน ตอนนี้ดินก็มาแล้วพี่น้องเนาะพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อไปทางผู้ใหญ่ที่ช่วยเอาดินเข้าเฮือนทางน้องน้ำฝนเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจังต่อกันในคลิป EP 2เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปก่อนสำบายดี